สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นิดพาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบนี้แม่นิดให้ชื่อว่าดอกบัวบูชาเหมือนเดิมนะคะ เป็นเวอร์ชั่นใหม่ ตรงนี้เป็นน้องเค้กนะคะ เป็นคนถ่ายคลิปให้ ทุกคนขึ้นลูกส้มก่อนนะคะ ตัดริบบิ้นที่ความยาว 120 แล้วขึ้นลูกส้มค่ะ ให้ได้แบบนี้นะ กด stop คลิปไว้ก่อนเพื่อมาทำถึงขั้นตอนนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะมาขึ้น รูปดอกบัวกัน แต่ว่านะคะ เราจะบิดริบบิ้นก่อนแบบนี้ บิด วนให้ได้แบบนี้ค่ะ และหลังจากนั้นเราค่อยสอดริบบิ้นนะคะ แบบนี้ให้สังเกตเส้นที่แม่นิดสอดนะคะ ข้ามหนึ่งนะคะ ค่อยสอดลงแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เป็นเหมือนดอกบัวบูชาเรานั่นเองนะคะ เพียงแต่ว่า บิดก่อนนะคะหนึ่งรอบแล้วค่อยวนมาสอด ก็จะทำแบบเดียวกันแบบนี้วนไปเรื่อยๆให้ครบทั้ง8เส้นนะคะ ค่ะ เมื่อเราสอดครบแล้วก็ได้หน้าตาแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็ดึงเข้ามาให้กระชับเลยนะคะ ดึงให้กระชับเข้ามาเลยค่ะ ค่ะ พอเราดึงให้กระชับได้ประมาณนี้หลังจากนั้นค่ะ เราก็ขึ้นกลีบบัวปทุมมากันเลยค่ะ แต่ว่าในดอกนี้เวอร์ชันนี้เราจะทำอยู่ 3 ชั้นนะคะ ทุกคนตัดริบบิ้นที่ความยาว 120 เซนติเมตรพอดีนะคะ นี่ค่ะ เราก็เริ่มทำชั้นแรกกันเลยนะคะ เมื่อเราทำชั้นแรกครบแล้วนะคะ เราก็สอดเก็บริบบิ้นขึ้นมาแบบนี้ค่ะ โค้งปลายริบบิ้นลงและสอดย้อนขึ้นมาด้านบนให้ปลายริบบิ้นออกมาแบบนี้นะคะ เราก็ทำแบบเดียวกันให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ แบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็ทำชั้นที่2ค่ะ กลีบชั้นที่2ก็ทำเหมือนเดิมจับตะแคงนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นก็ดึงริบบิ้นไปทางขวามือแล้ว หมุนวนให้ได้เป็นแบบนี้ เป็นกรวยแบบนี้ แล้วก็สอดลงระหว่างตรงกลางตรงนี้ค่ะ ระหว่างกลีบแรกกับปลายริบบิ้นฝั่งขวามือนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆให้ครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ ค่ะ พอเราทำครบทั้ง8เส้นได้2ชั้นเรียบร้อย เราก็สอดเก็บริบบิ้นขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะ ทำเหมือนเดิม สอดให้ครบทั้ง8เส้น แล้วเราก็ทำกลีบบัวชั้นที่3กันได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ พอสอดขึ้นมาครบแล้ว เราก็จะขึ้น เส้นที่3นี่นะคะ สอดเก็บขึ้นมาครบแล้ว ทำกลีบที่3กันเลยค่ะ บิดเหมือนเดิมทุกอย่างนะคะ สอดลงตรงกลางระหว่างกลีบที่2กับปลายริบบิ้นฝั่งขวามือ นี่ค่ะ เราก็ทำแบบเดียวกันนะคะ ให้ครบทั้ง8เส้นเลย และหลังจากนั้นก็สอดเก็บริบบิ้นเหมือนเดิมแล้วตัดริบบิ้นส่วนเกินทิ้งเลย ในคลิปนี้แม่นิดจะไม่ได้พาตัดริบบิ้นเนาะ เนื่องจากน้องเค้กเป็นคนถ่ายคลิปให้ หล่อนก็รีบร้อนและยุงกัดด้วยค่ะ ก็เลยตัดจบไปเลยอย่างนี้นะคะ นี่เส้นสุดท้ายของชั้นที่3แล้ว เป็นอีกหนึ่งเวอร์ชั่นที่ทำแล้วสวยมากเลยค่ะทุกคน ทำง่ายด้วยนะคะ แบบนี้ค่ะ ตอนแรกว่าจะไม่ทำลง YouTube แต่ว่าก็มีหลายคนบอกว่าทำไว้หน่อยค่ะ จะได้เข้ามาดู โอเค